การบวก ลบ คูณ หารระคน วิธีการหาคำตอบทำได้โดยการหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน แล้วจึงหาผลลัพธ์สุดท้าย เรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยค่ะ 15 บวกวงเล็บเปิด 5 ลบ 4 วงเล็บปิดเท่ากับสี่เหลี่ยม เริ่มจากการหาผลลัพธ์ของการลบในวงเล็บก่อนนะคะ 5 ลบ 4 เท่ากับ 1 จากนั้นชัก 15 ลงมาบวกกับ 1 คำตอบที่ได้ของข้อนี้คือ 16 เรามาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ 30 หารวงเล็บเปิด 2 คูณ 3 วงเล็บปิดเท่ากับสี่เหลี่ยม เริ่มจากการหาผลคูณในวงเล็บก่อนนะคะ 2 คูณ 3 เท่ากับ 6 ต่อไปเรามาหาผลลัพธ์สุดท้ายโดยการนำ 30 ตั้งหารด้วย 6 เท่ากับ 5 เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายกันค่ะ วงเล็บเปิด 30 บวก 10 วงเล็บปิด หาร วงเล็บเปิด 2 คูณ 2 วงเล็บปิด เท่ากับสี่เหลี่ยม เช่นเคยนะคะ เราจะหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน โดยในวงเล็บการบวก 30 บวก 10 เท่ากับ 40 และในวงเล็บการคูณ 2 คูณ 2 เท่ากับ 4 จากนั้นเราค่อยนำผลลัพธ์ของทั้งสองวงเล็บมาหาผลลัพธ์สุดท้ายด้วยการหาร โดยนำ 40 ตั้งหารด้วย 4 ทำให้คำตอบของข้อนี้คือ 10